สวัสดีครับลูกค้าที่ลูกค้าเห็นนี่จะมี power ปรีนะ สิบห้า บี วี เสียงกลาง สิบสอง ลูกค้าอยู่ในบ้านในร่ม ปรับเสียงไงอีกแบบหนึ่งแล้วก็กลางแจ้ง กับกินกับเพื่อนฝูงกลางแจ้งสนามหญ้าจะปรับอีกแบบหนึ่งปรับยังไงเดี๋ยวเฮียต้อยจะค่อยๆปรับให้ลูกค้าฟังดูนะสองแบบเลยนะเดี๋ยวเฮียจะใช้เพลงเพลงเป็นเพลงเดียวกันนี่แหละ จะปรับเท่าๆกันเพลงเดียวกันวิธีปรับสองแบบปรับนุ่มอยู่ในบ้านปรับยังไง ปรับกลางแจ้งยังไงถ้าลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าชอบปรับแบบเฮียต้อยก็ลูกค้าก็ปรับไปเลยแต่ลูกค้าก็แต่งได้นะแล้วแต่ก็ตามสไตล์
เอาแบบแรกเฮียจะปรับในบ้านในร่มนะใน ในร่มๆในบ้านน่ะสถานที่ปิดปิดหน่อยร่มๆหน่อยนะ เอาสไตล์นุ่มๆนะ สไตล์นุ่มๆนี่ก็คือเฮียจะปรับแค่ power แค่ครึ่งเดียวก็พอนะสไตล์นุ่มๆ
เสียงเขาบอกเสียงเขาบอก
ก็เอาแค่ครึ่งเดียวพอฮะ
อยากขึ้นภาพผู้พาใจ ไอ้สุขไอ้
ตัวนี้ก็เอาเอาแค่เที่ยงให้หมดฮะเที่ยงในกายหมดเลย
ไอ้แน่เด้อยาม
อ่า master ก็เที่ยง เบสเที่ยงสามตัวที่เป็นเบสเที่ยงให้หมด กลางก็เที่ยงแหลมก็เที่ยงนะแล้วเรามาเล่นบนลมนอนลูกค้าจะชอบไหมอ่ะ
กอดแล เอิญอายนะเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญซื้ออายเบาเบาที่พอดอายนะเด้อยามเธอกอดกันกับเขา คอยคิดฮอดผัวเก่าที่เคยสีเศร้าเดาแล
เอาหัวไปรถหนึ่ง
เอิญน้องอย่าเด้อ
ตัวฉันสวย
ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญซื้อน้องเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแฮ
อันนี้ก็อันนี้คือเป็นชุดสองคูณสองนะลูกค้า กลางกลางสองใบนะกลางสี่ร้อยวัตต์ของใบตัวนี้นะตัวอื่นไม่ใช่นะแล้วก็เบสสิบห้า บี วี สองใบนะโครงปั๊มนะชุดนี้นะชุดกลางกลางสองใบกลางสิบสองนิ้วสองใบแล้วก็เบสสิบห้านิ้วสองใบนะ power ตัวเดียวนะ power ตัวเดียว
หันตู้ออกไปทางหน้าโรงงานเลยนะออกไปทางหน้าโรงงานดูว่า แล้วเราจะปรับในเพลงเดียวกันตำแหน่งเดียวกันแล้วก็ ปรับในเพลงเดียวกันแล้วก็จะจะแต่งจะแต่งยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวเฮียต้อยจะลองจะแต่งให้ลูกค้าฟังดูเอาเอาหน้าตู้ไปกลางแจ้งก่อนหน้าโรงงานแบบกลางแจ้งนะที่เฮียจะทำต่อไปก็ถ้าลูกค้าไปตั้งตู้แบบกลางแจ้งนะถ้าลูกค้าก็ถ้าชอบก็เอาแบบเฮียก็ ทำตามเฮียได้เลยทำตามเฮียต้อยได้เลยเมื่อกี้ที่เฮียต้อยปรับ ออยู่ในร่มนะก็ power นี่ลูกบิด power กลางเบสเนี่ยเฮียต้อยก็จะเอาไว้ที่เที่ยงทุกอย่างเที่ยงหมดเลย แต่เดี๋ยวเฮียต้อยจะต้องแต่งจะต้องถ้าเกิดกลางแจ้งจะต้องเบสขึ้นมานิดนึงกลางขึ้นไปหน่อยแหลมขึ้นไปนิดนึงแล้วก็เร่ง power นะ power มาเอามาไว้บ่ายสามทั้งสองสอง ลูกบิดสองตัวนี้เลย แล้วเดี๋ยวเฮียต้อยจะลองแต่งแต่งให้ลูกค้าดูว่าจะเสียงแบบไหนอาจจะเฮียต้อยอาจจะต้อง เพิ่มเสียงกลางขึ้นไปหน่อยนึงแหลมขึ้นไปนิดนึงนะมันกลางแจ้งลองเน้นกลางหน่อยนะ ก็ ตำแหน่งเบรกก็สไตล์นี้ก็นิดหน่อยก็ก็พอแล้วนะตอนนี้เร่งกลางนิดนึง แหลมนิดนึง
นะลูกค้าดูนะ ก็ถ้าถ้าถ้าเอาตามเฮียต้อยก็แต่งก็ทำตามเฮียต้อยเลย คืออันนี้เป็นกลางแจ้งแล้วนะ เปิดตำแหน่งเดียวกัน
แฟนเขาที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายนะเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาเบาเนี่ยเด้อยามเธอมี เจ้าเบาขึ้นมาหน้าตากะโลบานทำรองหวังใจน้องมาแต่บ้านของเธอเกินเก่าเกิดมันกะเลยไปเนี่ยเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสือน้องเบาเบาเนี่ยเด้อยามเธอมี คิดหอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาเบา แน่เด้อยามเธอมี เจ้าบ่าวขึ้นมาหน้าตากะโล
ที่เฮียต้อยปรับให้ลูกค้าดูสองแบบนะ ก็ลูกค้าไปใช้งานได้สองแบบเลย ทั้งในบ้านในร่มเปิดนุ่มๆ หรือว่าจะปาร์ตี้สังสรรค์งานวันเกิดกินเหล้าเมาสนุกเฮฮากลางแจ้ง ก็จะเป็นก็จะปรับปรับให้ลูกค้าดูทั้งสองแบบอะ
ที่ลูกค้าเห็นนะเป็นชุดเขาเรียกชุดตู้สไตล์ออกเป็น บี วี ตู้ บี วี ก็จะออกในในทางหนักๆแน่นๆ
จะขายดีกว่าออเดอร์หก เจ็ดสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ออเดอร์หก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบนะ เปรียบ เอ่อกะคร่าวๆนะ ก็อย่าง บี วี เนี่ยจะออกในทางหนักแน่น ก็สไตล์ รถแห่ อย่างออเดอร์หกเนี่ยจะออกแบบนุ่ม นุ่ม เพราะว่าออเดอร์หกวางดอกมันจะเป็นวางดอกแบบหน้าเปิด ก็จะออกนุ่มๆลอยๆไปไกลๆ นุ่มลอยไกล แต่ว่า บี วี เนี่ยจะวางบอกดอกแบบอย่างนี้ ดอกดอกฟั่มนะ แต่ไม่ได้ฟั่มอย่างนี้นะ ฟั่มสี่สิบห้าองศาประมาณเนี้ย ฟั่มอย่างเงี้ย มันก็จะดันลม ดันกับลมเนี่ย ลมที่กระแทกไปเนี่ย กระแทกพื้น กระแทกพื้น เด้งขึ้นมาอย่างนั้นน่ะ แต่ว่าออเดอร์หกเนี่ยจะออกไปสไตล์นุ่ม หน้าเปิดลอยไปไกลๆฮะ เฮียต้อยเปิดจะเป็นจะเป็นกลางตัวสี่ร้อยวัตต์นะลูกค้า แต่ถ้าอยู่ในชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย อ่ะ ถ้า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เนี่ยจะ ลูกค้าจะไม่ใช่กลางตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นกลางสี่ร้อยวัตต์ จะเป็นกลางสามร้อยวัตต์อยู่ในชุดตัวนี้ฮะ ตัวนี้อยู่ในชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะลูกค้า ตัวเนี้ยเสียงกลางสามร้อยวัตต์ทรงคางหมูอ่ะ อย่างหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะก็จะมีเสียงกลางสามร้อยวัตต์ตัวนี้นะเสียงกลางสามร้อยวัตต์ ก็ตู้ตู้ออเดอร์หกก็ได้ บี วี ก็ได้ก็ราคาเดียวกันนะลูกค้าจะเอา บี วี ก็ได้ ออเดอร์จะเอาออเดอร์หกก็ได้ บี วี ก็ได้ก็จะเป็นราคาหมื่นห้าพันเก้าร้อยเดียวกันก็จะจะได้ลูกค้าก็จะได้ power power ตัวเดียวนะ power ตัวเดียวนะลูกค้าจะได้ power ตัวเดียวรุ่นหนึ่งหนึ่งหกห้าแล้วก็จะปรีได้ปีปีก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่น ยู เอส บี ได้นะ power ตัวนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่ง หนึ่งหกห้าพันวัตต์นะจะขับเบส เอ่อก็จะมีก็จะมีสาย สายสี่เส้นเลยฮะ สายที่เห็นนี่เลยสายที่เฮียต้อยลองนี่แหละจะเป็นสายสองเมตรนะสองเมตรพร้อมหัว speakon สี่เส้นเลยพร้อมหัว speakon เลยทั้งสายที่ไปพ่วงนี่เหมือนกัน เนี่ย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 ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยลูกค้าสายสองเมตรสี่เส้น สายพ่วงเบสสองเส้นสายพ่วงกลางสองอ่าสองเส้นนะนี่เลยนะสายสัญญาณนี่ด้วย สายสัญญาณนี่ด้วยพร้อมคู่มือที่ลูกค้าจะไปเปิด คู่มือก็จะมีให้ไปนะลูกค้าต่อไม่เป็นลูกค้าก็ดูที่คู่มือนี่เลยก็หมื่นห้าพันก็แล้วก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะก็จะได้ power ตัวหนึ่งปีตัวหนึ่งสายสี่เส้นถ้าลูกค้าจะเอาสายเพิ่มบอกแอดมินได้เลยนะเส้นละแม่ละสามสิบบาทจะยาวเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็จะมีเสาด้วยนะเสาก็คือ จะมีเสาตั้งอย่างเงี้ยลูกค้า ตั้งอย่างนี้มาให้ไปด้วยจะมีเสา จะมีเสาให้ไปด้วยนะก็จะมีเสาจะตั้ง จะมีเสาตั้งไปให้ด้วย ก็ตอนนี้ที่เฮียต้อยลองเฮียต้อยไม่ได้ใส่เสียบเสา ก็จะมีเสาไปสองต้นนะ